ดุมเอ้ยไม่ใช่
ฉันชื่อ
หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ
ฉันชื่อวีรวรรณอยากไม่ใช่จุ๋มจิ๋ม
เล่น ไอ้พวกนี้เล่นได้หมดเลยนะเพราะมันพูดต่อล้อต่อเถียงกันพวกเป็นคู่พวกนี้มันแบบเฮ้ยจริงเหรออะไรเงี้ยต้องถามพวก True Voice เนาะ น่าจะแบบมันจะดูแล้วมีเนื้อหา
มีฟีลิ่งกว่าใช่ มันไม่ใช่สักแต่ร้องไง
แต่เรามันไม่สนุกอ่ะมาหนุ่มนาข้าว
เพียสแล้วมันเล่นมันเมื่อวานนะมันถึงเมย์ถึงรู้เรื่องไง ในเพลงมันร้องเดี๋ยวร้องสวย
อะไรนะ
บ้านของพี่ทำนาทำนา
เหมือนไอ้ ตอนคนเมาอะไอ้ตอนผู้ชายร้องร้องแต่ผู้หญิงไม่ ชอบ เห็นภาพใช่มันเห็นภาพไงชัดเจนมาก
ครับ
พร้อมค่ะ
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือไว้ซื้อข้าวกิน
บ้านของใช่ไหมบ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร
พี่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง
นับว่าเป็นบุญของน้องมาพบพี่ที่ทักน้องก่อน
อยากไปอยู่ตั้งที่สมุทรสาคร
ที่พี่ว่าวอนพูดมากลัวไม่จริง
พี่ทำนาปลูกข้าวรักน้องสาวแก้มเรือ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้งถ้าพี่จะไปขอ ไปขอพ่อจะว่ายังไง
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริง
หนุ่มนาข้าวหนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ๆถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ
จบแพรวจ้ะรู้สึกยังไงคะ คู่เนี้ยจริงๆแล้วที่เล่นไม่เป็นห่วงแต่ว่า Tao ระวังนิดหนึ่งมันจะมีเขาเรียกว่า personal space หนูอย่าไปใกล้จอยมากเพราะว่าถ้าหนูกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอยู่แค่ตลอดอย่างเงี้ยใช่ป่ะคนจะไม่เห็นหนูให้มันมี space หนูจะเล่นหนูก็เล่นให้น้องเขาแบบว่ามีที่หายใจนี่เธอมาเล่นอย่างนี้น้องเขาจะหายใจยังไงแล้วเธอเพี้ยนเดี๋ยวพาล้ม โอ้ตายแล้ว ลูกเอ้ยนะบอกโอ้เล่นใหญ่นิดนึงเวทีใหญ่แน่อาจจะมาบ้างอาจจะออกมาบ้างเนาะ แต่สงสารครูแพรวตอนเนี้ย
ครับ
หน้าพังมากนะ
นะหน้าแพรวอย่างเงี้ย
แทะพื้นดีกว่า
แกพื้นแล้ว แต่เมื่อกี้นี้ acting ดีแต่ว่าขอให้ space นิดนึงโอเค
เอางี้สิเอางี้สิครูอยากเห็นให้มันเป็นเหมือนอินเดีย วิ่งวิ่งวิ่งรอบภูเขาอ่ะ
เออระบำแขก เออ ดึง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 อ่ะ
เพลงนี้หนูต้องแบบเดินหนีไปก่อนหรือว่าไงป่ะคะหรือว่า
เออ ไม่เดี๋ยวมาถึงตอนบล็อกไงหนูจะได้ feel เอง
หนูก็เดินหนูอยากหนูรู้สึกยังไงเวลาร้องอ่ะ หนูรู้สึกอยากเดินหนีหรือว่า
เหมือนเนื้อเพลงมันแบบว่าเหมือนกับแบบ เหมือนเป็นแฟนกันแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหนูจะรู้สึกอยากทำอะไร อยากขายเกลือไปเรื่อยๆแล้วก็ไอ้ผู้ชายก็ตามก็เป็นแฟนนะ to take care หรือว่าอะไรหรือว่าจะสนใจเขามากขึ้นหรือเริ่มรำคาญข้าจะทำงานข้าจะขายเกลือ สี่ถุงร้อยแพงชิบเป่ง <laughs> เอายังไงหนูตัดสินใจของหนูเลย
อืม
ว่ามันต้องเป็นเหตุผลของหนูเพราะหนูเป็นคนร้อง สนใจได้บ้าง
ค่ะสนใจได้บ้าง
ขายบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็
เขินบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขินบ้างสนใจบ้างรำคาญบ้างเนาะพี่ก็ว่ามันน่าจะมีรำคาญบ้างนิดนึงอ่ะผู้ชายวิ่งตามอยู่ตลอดเวลามันก็เฮ้ยน่าทำงานเฮ้ย เดี๋ยวว่ากัน <laughs> ขออีกรอบหนึ่ง เป็นระบำแขกดึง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 
เออ
นั่งด้วยดิ
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
เอ้า
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ
ผิดคีย์ลูกเอ้ยเดี๋ยว
์ หาไม่เจอ
มันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้
เปิดเพลงได้ไหม บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
เอาไปวางคนละจุดสองจุดไป มันไม่ได้ feel อ่ะเด็กๆมาช่วยหน่อยปะเอาไปวางคนละจุดสองจุด ให้มันเป็นภูเขาเลยนะ
พี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
เอาอีกค่ะเอาอีกเอาอีกเอาอีก
หนูไปจอยก็เป็นว่าไปขายเกลือตามต้นต่างๆตามเขาต่างๆพระเอก Tao ตาม
ครับ
เด้อ <coughs> หนุกหนานหนุกหนาน จอยมีอารมณ์เขินหัวเราะเมื่อกี้เนี่ยได้น่ารักน่ารักเก็บไว้ชอบตาม feel หนูเลย สนุกสดใสความเป็นหนูนั่นแหละ
โอเค นะ
เฮ้ยแม่
เขาเยอะละ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
เออ เออเป็นตลาดนึกว่าเป็นตลาดขายตามซุ้มต่างๆ
ใช่ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน feel ไปเรื่อยๆนะเปลี่ยน feel ไปเรื่อยๆตอนนี้เอาง่ายๆก่อนใครร้องเปลี่ยนที่ร้องขึ้นมาแล้วร้อง แล้วก็เปลี่ยนที่ แล้วก็ไปเปลี่ยนที่ร้องแล้วก็เปลี่ยนที่ร้องเอาแค่นี้ก่อน
เปลี่ยน แล้วใครต้องตามก็ตามไป
แต่ตาต้องมองกันนะ
คือ
ก็
บ้านของพี่ทำนา
ขึ้นที่ก่อนแล้วค่อยร้อง
ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือไว้ซื้อข้าวกิน ไปไม่หมด
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
กูดู
ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาค
ไปก็
ร
หนี
พี่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง
go
นับว่าเป็นบุญของน้องมาพบพี่ที่ทักน้องก่อน
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร
ที่พี่ว่าวอนพูดมากลัวไม่จริง
พี่ทำนาปลูกข้าวรักน้องสาวแก้มเรือ
น้องเป็นสาวนา
โฟกัสมันดีมากไอ้ Tao มันเป็นคนโฟกัสดีอะนะ
เกลือ
ใช่
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ
โอเค อีกทีนะ
้ง
อาจจะฟังโจทย์ไม่เคลียร์ให้มาถึงที่ก่อนแล้วค่อยร้อง ถึงที่ก่อน แล้วค่อยร้องทุกคนเลย จอยร้องเสร็จปุ๊บตอนขณะที่ Tao ร้องเรา move เพื่อที่จะไปอีกที่หนึ่งแล้วจอยก็ร้องต่อทันที นึกออกปะคะ
ครับ
ตอนที่เราไม่ได้ร้องเนี่ยเราจะ move คนที่ร้องเนี่ยจะอยู่กับที่ เราแค่นี้ก่อนนะ
แต่โฟกัสยังอยู่ด้วยกันนะโฟกัสด้วยกันนะคะโฟกัสซึ่งกันและกัน
โฟกัสอยู่ด้วยกันนะ เล่นกับเก้าอี้หรือเล่นกับโต๊ะเล่นกับอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องขึ้นไปยืนหรือเราจะหมุนหรือเราจะ balancing หรือจะอะไรก็แล้วแต่ได้หมด แต่ต้องอยู่ที่ก่อน go
บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
มองมองมอง go
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ
เงียบ
์
ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร
พี่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง
นับว่าเป็นบุญของน้องมาพบพี่ที่ทักน้องก่อน
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร
ที่พี่ว่าวอนพูดมากลัวไม่จริง
พี่ทำนาปลูกข้าว
โอเคตอนนี้โอเคค่ะตอนนี้เปลี่ยนเมื่อกี้โอเคแล้ว perfect แล้วตอนนี้เปลี่ยน move ไปด้วยร้องไปด้วย คนที่ไม่ได้ร้องให้อยู่กับที่
คนที่ร้องให้ move
คนที่ร้องให้ move พอถึงที่ปุ๊บต้องร้องเสร็จพอดี
อืม อืม
โอเคนะยากขึ้นนิดนึงโอเค
ถึงที่ผมพอดี
แล้วทำอะไรกับที่ตรงนั้นได้ ชื่อว่าตรงนั้นเป็นอะไรก็ได้
อืม
ไปก็
งง
ปุ๊บ
บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวยุพินอยู่สมุทรสาคร
พี่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง
นับว่าเป็นบุญของน้องมาพบพี่ที่ทักน้องก่อน
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร
ที่พี่ว่าวอนพูดมากลัวไม่จริง
พี่นาปลูกข้าวรักน้องสาวแก้มเรือ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
แป๊บนึง
Eye contact
โฟกัสของจอยตอนนี้ ขอให้ไปที่ Tao มากขึ้น นะคะของ Tao อยู่ที่จอยละของจอยให้ไปที่ Tao มากขึ้นนะคะแล้วร้องมอง Tao ด้วยส่งให้ Tao
เต่าดีเต่าดีนะแล้วก็ให้เพิ่มอีกนิดนึงคือทำไมเราต้องไปตรงนั้น
เหตุผล
ไปเพื่ออะไร
ไปเก็บข้าวไปส่งเกลือไปเก็บตังค์ไปกวาดพื้นไปอะไร
ใช่ แล้วจอยทำไมต้องเปลี่ยนที่ เปลี่ยนที่ไปทำอะไรแค่นั้นเอง
แล้วมีเหตุผลทำไมเราต้องเปลี่ยนที่แต่เราใจยังอยู่ที่คนใดคน
ใช่
นะคะ
โอเค
เริ่มยากขึ้นละ
เริ่มยากขึ้น
มาหนุกหนานหนุกหนาน
บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
ดี ดี
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวยุพินอยู่สมุทรสาคร
พี่เจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง
นับว่าเป็นบุญของน้องมาพบพี่ที่ทักน้องก่อน
อย่าไปอยู่จังที่สมุทรสาคร
ที่พี่ว่าวอนพูดมากลัวไม่จริง
พี่ทำนาปลูกข้าวรักน้องสาวแก้มเรือ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้งถ้าพี่จะไปขอไปขอน้องจะว่ายังไง
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆ
จำไม่ได้เลย หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ตบมือไม่ถูกเลย
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ
อืม
ดีขึ้นแต่ยังไม่คุยเนาะ
อืม
อาจจะเป็นเพราะมันเป็นห่วง
อาจจะเป็นหัวบล็อกโอเค
บล็อกและเมโลดี้หรือเปล่า
แต่บน เวทีจริงวันจริงอย่าลืมจอยส่งตาให้ Tao จะบอกเขาช้าทุกทีให้ Tao มากขึ้นได้
อ่า
ให้ Tao มากขึ้นได้แต่จริตการที่มีระหว่างเราสองคนมันดีน่ารักน่ารักแล้วถ้าจอยตรงไหนอยากหัวเราะหัวเราะไปเลยไหน
โอเค น่ารัก ไม่เยอะไปมาก
Tao ปล่อยมุกก็หัวเราะไปเลยเพราะว่ามันเป็นหนุ่มสาวจีบกันแล้วมันต้องดูสดใสนะอย่างนี้ทีนี้นะคะ
เออ ใช่ ดีขึ้น
ดีขึ้นขอบคุณค่ะ
ครับ
หมดยัง
เอามาแล้ว
หมดแล้ว
ไว้
ดีใจจัง
นี่แหละเวลาเพลงคู่อ่ะครูอยากเห็นความสนุก
ต่อคำตอบ
ความ คุยกันฟัง
action reaction ใช่ตอบโต้กันเนาะ
ใช่ต่อ